อัปเดตข่าวสารวิเคราะห์ข้อมูลราคาทองคำประจำวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ครับกับ Invest Tomorrow วันนี้ครับ สำหรับส่วนของกราฟนะของทองคำ ปัจจุบันเนี่ยก็แสดงให้เห็นครับว่าราคาเนี่ยยืนอยู่เหนือในส่วนที่เป็น Fibonacci Retracement นะครับอยู่สักประมาณ 23.6% นะของเดือนมีนาคมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,962.3 ดอลลาร์นะครับซึ่งจะติดอยู่ในระดับแนวรับพอดีนะการอ่านค่าตรงนี้ก็จะได้แสดงให้เห็นถึงว่ามันอยู่ในแนวโน้มของขาขึ้นนะครับเนื่องจากค่าเฉลี่ยของเส้น SMA เนี่ย 20 วันนะครับอยู่ในแนวขาขึ้นนะครับในขณะเดียวกันครับก็ยังอยู่ด้านบนเนาะในส่วนของตัวกราฟนะครับ ตัวบ่งชี้ครับตัวบ่งชี้ตัวโมเมนตัมครับก็ยังมีการขยายตัวนะว่ามีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะในขณะที่ตัว RSI นะครับแม้ตัดในส่วนของที่เป็นขาลงนะครับแล้วก็ตั้งเป้านะในการที่จะเพิ่มสูงขึ้นไปแตะที่ 61 นะครับ ลงลึกไปในกราฟราย 4 ชั่วโมงนะฮะก็แสดงให้เห็นถึง ตัวพัฒนาการของตัวเส้น SMA นะครับ 20 นะครับแม้จะมีตลาดมีเล็กน้อยนะย่อลงมาเล็กน้อยครับ แต่ก็สูงกว่าขาขึ้นนะครับตัวโมเมนตัมครับทรงตัวครับต่ำกว่าระดับ 100 นะตัว RSI เองเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 52 นะครับแล้วก็กำลังมีแรงซื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนนี้ครับ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับ และทั้งนี้และทั้งนั้นครับต้องพินิจพิจารณานะครับทั้งแนวรับแนวต้านด้วยนะครับแนวรับสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,962.3 นะฮะ ลำดับต่อมานะครับก็อยู่ที่ 1,947.5 นะครับแล้วก็ 1,932.65 นะฮะ ส่วนแนวต้านครับแนวต้านสำคัญก็จะอยู่ที่ 1,978.95 1,988.3 นะครับแล้วก็ไปแตะที่ 2,000 ดอลลาร์ภาพรวมทางด้านพื้นฐานครับการซื้อขายทองคำใกล้ได้รับ สูงสุดรายวันนะอยู่ที่ 1,970.03 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับเนื่องจากในส่วนของค่าดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยก็มีการอ่อนค่าลงนะในวงกว้างช่วยในส่วนของที่เป็น กลุ่มทองคำเนี่ยลดลงไปครึ่งหนึ่งนะของการขาดทุนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแม้อารมณ์ของตลาดเนี่ยนะโมเมนต์ตลาดเนี่ยจะดีขึ้นนะครับ จะลดความมีความต้องการในส่วนที่เป็นกลุ่มโลหะน้อยลงนะครับความกังวลในวงกว้างเกี่ยวกับในเรื่องของเสถียรภาพของธนาคารก็เริ่มมีการผ่อนคลายลงนะครับในวันอังคารที่ผ่านมาครับ ผลักดันให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยเข้าสู่ตลาดเขียวเนาะมีการเด้งขึ้นอย่างไรก็ตามครับในส่วนของ Wall Street นะก็พยายามในการที่จะรักษาโมเมนตัมในเชิงบวก โดยมีเพียง ค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมในกลุ่มที่ดาวโจนส์เท่านั้นครับที่มีการซื้อขายเป็นสีเขียวนะครับในขณะนี้นะครับอัตราผลตอบแทนของกระทรวง การคลังของสหรัฐครับล่วงหน้าในวันอังคารครับก็สะท้อนถึงความต้องการพันธบัตรที่ผ่อนคลายลงปัจจุบันครับธนบัตรเนี่ยอายุ10ปีนะครับก็อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.56% ขณะเดียวกันครับ ของอายุ2ปีเนี่ยก็ กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ 4% ครับและตอนนี้ผลตอบแทนเฉลี่ยก็อยู่ที่ 4.05% นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับความต้องการของผู้บริโภคในตลาดเพิ่มขึ้นความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ย CB ของสหรัฐเนี่ยก็เพิ่มขึ้นดีขึ้นนะครับอย่างคาดไม่ถึงในเดือนมีนาคมนะก็อยู่ที่ 104.2 นะขณะที่ตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 102.9 นะครับแล้วก็เป็น 103.4 แสดงให้เห็นว่าดัชนี ในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยลดลงเป็น 151.1 นะจาก 153.0 ในเดือนก่อนหน้าขณะเดียวกันครับในส่วนของดัชนีความคาดหวังนะก็พุ่งขึ้นนะเป็น 70.0 นะจาก 70.4 นะเพิ่มขึ้นเป็น 73.0 นะจาก 70.4 นะของเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ช่วงหลัง ที่ต่ำกว่า 80 นะในช่วงปีที่ผ่านมาครับซึ่งก็มักจะถูกมองว่าเป็นสัญญาณของภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับและนี่ก็คืออัปเดตข้อมูลข่าวสารนะฮะแล้วก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะฮะเราจะได้อัปเดตข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนต่างๆทั่วโลกนะก็ทั้งในไทยด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอบคุณครับ